ช่วยเผยแผ่ธรรมนั่นเองนะ ด้านหลังเป็น แบ็กกราวด์ภาพสวยๆ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกวันนี้เราก็จะได้เห็น ต้นไม้ใบหญ้ามีความสดชื่นแจ่มใส ทั่วท้องทุ่งนา ทั่วท้องป่าในวัดหลวงพ่อแน่ๆ หลวงพ่อก็เลยขึ้น ภาพอยู่ด้านหลัง สดชื่นแจ่มใสเป็นระบบของ green screen นะคุณโยมนะ ระบบภาพ green screen ก็คือ การ นำภาพต่างๆมาเป็นภาพอยู่ข้างหลัง ทำให้เกิดความสวยงามต่อผู้ชมผู้ฟังธรรมนะ อ่ะแชร์ออกไปด้วยเนอะแชร์ออกไปด้วยเด้อ แล้วก็ทักทายไปถึงโยมที่อยู่ใน YouTube ด้วย โยมใน YouTube สามารถที่จะ กดติดตามนะ นี่โยมใน YouTube สามารถที่จะกดไลค์สามารถที่จะกดแชร์กดติดตามหรือ Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนทุกโพสต์นะเพื่อที่จะไม่พลาดและเวลาหลวงพ่อเข้ารายการก็จะมีการแจ้งเตือนให้โยมทราบด้วยว่า หลวงพ่อมหาน้อยมาเทศแล้วอะไรประมาณนี้ วันนี้พูดเรื่องคนประมาทย่อมไม่เจริญ พอพูดถึงคนประมาทนี่คนประมาทเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวอนุญาตขออนุญาตเปลี่ยนปกปึ๊บ นี่ หลวงพ่อมหาน้อยอันนี้เราไปนั่งสมาธิอยู่ที่ยอดดอย ก็เลยนำภาพมาฝาก เราถึงธรรมะตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เป็นเลขมงคลเลยนะคุณโยมนะ ธรรมะตอนนี้เราให้ชื่อว่าตอน คนที่ประมาทย่อมไม่เจริญ พอพูด ถึงคนที่ประมาทเรามักจะบอกว่าเนี่ยใช้ชีวิตประมาทมากเลย คุณเป็นคนประมาทมากเลยนะ คนประมาทย่อมไม่เจริญในการใช้ชีวิต ฉะนั้นคำว่าคนประมาทคืออะไร คนประเภทไหนคนอย่างไร ชื่อว่าเป็นคนประมาท แล้วการไม่ประมาททำยังไงจึงเรียกชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทได้ประโยชน์อะไร จากการที่เราเป็นผู้ไม่ประมาท เนี่ย ประมาทมากเลย คุณประมาทในการใช้ชีวิตมาก คุณรู้ไหม คนเราเนี่ยเกิด เกิดมาเนี่ยกว่าจะได้เกิดแต่ละคนนี่มันยากขนาดไหน กว่าพ่อแม่ จะไปเจอกัน กว่าพ่อแม่จะจีบกัน ถูกขัดขวาง การจีบสารพัด กว่าจะรักกัน กว่าจะจีบกัน กว่าจะมั่นกัน กว่าจะแต่งงานกัน แล้วก่อนจะแต่งจะมั่นนี่ก็หาเงินค่าสินสอด เดี๋ยวนี้ค่าสินสอดก็แพงมากเลย กว่าจะได้แต่งงานกัน กว่าจะได้เป็นผัวเป็นเมียกันเป็นครอบครัว กว่าจะได้ลูกแต่ละคนเนี่ย ที่ผลิต คนออกมาหนึ่งคนเนี่ย กว่าจะได้แต่ละคนเนี่ย คลอดออกมาแล้วเนี่ย ต้องเลี้ยงดูยากขนาดไหน แล้วการที่เกิดออกจากท้องแม่มาแล้วเป็นคนที่สมบูรณ์ อ่า ทุกๆประการ เออ หลวงพ่อ แล้วเป็นคนที่มีความสมบูรณ์มาก เป็นคนที่สมบูรณ์ไม่พิกลพิการมีความเฉลียวฉลาดเป็นมนุษย์เป็นคนหนึ่งคนนี่ ยากขนาดไหนกว่าจะเลี้ยงโต กว่าจะจบอนุบาล กว่าจะจบประถม กว่าจะจบมัธยม ผ่านร้อนผ่านหนาว กว่าจะเอาตัวรอด สร้างตัวหาเงิน ไปสร้างครอบครัวใหม่อีก ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้มนุษย์ อย่าประมาทนะ กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นมันยากเหลือเกิน กิจโฉ พุทธามุปปาโท แล้วการที่เกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนา การอุบัติขึ้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติภพนี้เนี่ย มันยากขนาดไหน รู้ไหม ฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตประมาทนะ อย่าประมาทในชีวิตนะ บอกไว้ก่อนเลย แม้ว่าเราจะเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวก็อย่าประมาท เพราะปัจจุบันคนเรามันจะตายนี่ มันไม่ได้บอกว่า อะ คนตายนี่เฉพาะคนแก่เท่านั้นนะ เฉพาะคนเจ็บคนป่วยนะ เด็กนี่ไม่ตาย คนหนุ่มคนสาวก็ไม่ตายง่าย เออ คน คนแก่นี่ อืม ก็ ก็ต้องตาย อ้าว มันจริงหรือเปล่า มันไม่แน่นอน <laughs> มันไม่มีอะไรแน่นอน ความเป็นความตาย ฉะนั้นแล้วเนี่ย เราอย่าประมาทในการใช้ชีวิต แม้จะเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็มีสิทธิ์ ที่จะ ไปก่อนเวลาอันควรได้ ถ้าใช้ชีวิตอย่างเป็นผู้ประมาท คนที่ตายด้วยความประมาทนะ โอ้ยน่าสงสารมากเลย เพราะอะไรรู้ไหม คนที่ตายด้วยความประมาทนะ ตายเพราะประมาทนี่ คนที่ตายด้วยความประมาทตายเพราะประมาท ก็คือการตายก่อนเวลาอันควร เช่น เด็กแว้นมอเตอร์ไซค์ จริงๆคุณไม่ประมาทคุณขี่มอเตอร์ไซค์ดีๆ คุณไม่ต้องแว้นมอเตอร์ไซค์บิดจนสุดเกแล้วก็ไปแหกโค้งแล้วก็ไปตายคาที่ เพราะอะไรคุณตายด้วยความประมาท ถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาเหมือนบ้านเมืองเขาเนี่ย คุณก็มีอายุมีชีวิตรอดคุณไม่ตายง่ายแน่นอน ถ้าคุณไม่ประมาทแต่ถ้าประมาทก็ตายเร็ว ทีนี้ตายด้วยความประมาทนี่เขาเรียกว่าตายก่อนเวลาอันควร ตายก่อนเวลาอันควร เขาก็จะเอาดวงวิญญาณไปขังคุกเอาไว้ก่อน ใครตายก่อนเวลาอันควรตายที่เกิดจากหนึ่งฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายนี่บาปมาก ตายที่เกิดจากประมาทเช่นขับรถประมาท หรือใช้ชีวิตอย่างเป็นผู้ประมาท แทนที่จะมีอายุถึงแปดสิบเก้าปีเก้าสิบปี ตายก่อนเวลาอันควรเพราะใช้ชีวิตประมาทเกินไปคุณไม่รักษาชีวิต ตายไปแล้ว ยมบาลก็จะ ถามว่า เนี่ย จริงๆอ่ะ คุณยังไม่สมควรตายด้วยซ้ำ ยมบาลพูดนะ เนี่ยคุณตายก่อนเวลาอันควร คุณยังมีกรรมอยู่ในโลกมนุษย์ที่ต้องชดใช้กรรมอยู่อีกนะ คุณเล่นบิดมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยตั้งร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเนี่ย เออ ผมผมแขวนหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณไม่ช่วยผมเลยครับ วิญญาณผีเด็กน้อย บิดมอเตอร์ไซค์ ยมบาลก็ถาม อะไรนะนี่แขวนหลวงพ่อคูณด้วยเหรอ แขวนหลวงพ่อคูณด้วย อนุโมทนาบุญทุกท่านเลยโยมจัญญาโยมอารีส่งดาวถวายสองร้อยดวงโมทนาบุญนะกับทุกท่านนะ <coughs> จริงๆเธอยังไม่ถึงเวลาจะต้องตายเธอยังอยู่อีกตั้งเป็นแปดสิบปีเลยนะ อันนี้มาตายตอนอายุสิบแปดเพราะบิดมอเตอร์ไซค์ แหกโค้งเป็นเด็กแว้น ประมาทมาก ผมห้อยหลวงพ่อคูณอยู่ โอ้โห ห้อยโคตรหลวงพ่อคูณก็เอาไม่อยู่หรอก หลวงพ่อคูณนี่ ห้อยอยู่บนคอนี่ แค่บิดเกินเก้าสิบนี่ หลวงพ่อก็กระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์แล้ว <laughs> หลวงพ่อคูณก็กระโดดลงจากคอมึงแล้วเนี่ย ยมบาลพูด หลวงพ่อคูณก็จะบอกว่าโอ้โหไอ้นายเอ้ย เนี่ยประมาทเว้ย แค่บิดมอเตอร์ไซค์ร้อยหนึ่งกูก็ โดดลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วกูไม่ไปกับมึงดอก ขี่รถประมาทโพดเว้ย หลวงพ่อคูณก็ลงรถตั้งแต่บิดร้อยหนึ่งแล้วนี่ นี่บิดร้อยห้าสิบ ตุ่ม มองเท่ง ตาย ประมาทในชีวิต ยมพบาล เอาดวงวิญญาณคนที่ตายก่อนกำหนด ไปขังไว้ในคุก คุกของ ยมพบาลน่ะ ขังไว้จนกว่าจะถึงอายุจริงจึงจะเอาไป ไปชดใช้กรรมบาปกรรมที่ทำมาไปลงโทษ อืม อืม เออ ไหม ยมพบาล จะลงโทษก็ต่อเมื่อ เป็นไปตามกำหนดเวลาที่สมควร เอออันนี้อันนี้เขาเล่ามานะ เดี๋ยวโยมจะบอกว่าท่านมหาน้อยเคย เป็นเด็กแว้นมาก่อนเหรอเคยเคยตายเหรอทำไมรู้ดีจังเลย <laughs> ไม่จำเป็นต้องตายหรอก <laughs> เรื่องเรื่องของนรกสวรรค์ไม่จำเป็นต้องตายแล้วไปเจอหรอก เออเป็นมนุษย์ก็เจอได้ เห็นไหม อะไรอะข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์นรกปอยเปรตนะเห็นไหมนรกปอยเปรตนะ ที่ เอ่อถูกหลอกให้ไปทำงานแล้วเขาจับเข้าไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลอกลวงเอาเงินให้เขาไม่ได้เขาก็ทุบตีทรมานให้อดมื้อกินมื้อใครหลอกลวงหาเงิน ให้เขาไม่ได้คนนั้นก็ต้องถูกทรมานถูกตีถูกขังคุกเอาไว้ ถูกทรมานอันนี้นรก นรกชัดๆเลยไปทำกรรมอะไรมาเนี่ย แล้วไปตกนรกยังไม่ตายเลยตกนรกแล้ว เนี่ยแบบเนี้ยทรมาน ชื่อว่าเป็นผู้ประมาทไหม คนที่ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไปหลอกลวงเขาเนี่ยจะถูกหลอกก็ดีจะสมยอมไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดีเป็นผู้ประมาทไหมเป็นสิ คนเหล่านี้เป็นผู้ประมาทในการใช้ชีวิตมาก อ่ะ วันนี้ จะพามาเช็ค list เช็ค list ก็คือจะพามาเช็คว่า ใคร เข้าข่ายเป็นผู้ประมาท ใครเข้าข่ายเป็นผู้ประมาทบ้าง อ่า อย่าประมาทนะ คนเนี้ยใช้ชีวิตประมาทมากเลยคนนู้นเป็นคนที่ประมาทมากเลย ชื่อว่าเป็นคนที่มีความประมาทในชีวิตเนี่ยเรียกว่าประมาทเนี่ย อะไรจึงจะเรียกว่าประมาท ประมาทตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา หนึ่ง คนที่ไม่ทำกิจอันควรจะทำโดยความเคารพ ทำสิ่งที่ควรทำ ทำด้วยความไม่เคารพหรือไม่อยากจะทำไม่พอใจจะทำไม่เต็มใจทำ เหล่านี้เรียกว่าผู้ประมาท เช่น คนบางคนมีหน้าที่การงานที่จะต้องทำงาน แต่ <coughs> ไม่ทำงานตามหน้าที่นั้นๆด้วยความเคารพ ถ้าไปทำงานบริษัทหรือทำงานราชการก็คือ ไปเข้างานสามโมงออก สามโมง <laughs> เข้าก็สายออกก็ก่อนเวลาไปทำงานบริษัทเขาหักแล้วหักอีกก็ไม่สน มีงานทำก็ไม่อยากจะทำทำแบบไม่พอใจไม่เต็มใจทำแบบ ขาดคุณภาพทำแบบไม่มีความจริงใจในการทำงานชื่อว่าเป็นผู้ที่ ประมาท ในการงานของตัวเองประมาทในการใช้ชีวิต ถ้าเป็นพวกเราพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนมีหน้าที่ ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชน มีหน้าที่ นั่งสมาธิบ้างตามหน้าที่ของชาวพุทธสวดมนต์บ้าง เห็นไหมโยมนิสาบอกว่า เอ่อโยมเพิ่งสวดมนต์เสร็จ อ่า เลยเข้ามาฟังหลวงพ่อเจ้าค่ะอนุโมทนาไม่เป็นไร เห็นไหม บางคน บางคน ทำหน้าที่ชาวพุทธได้อย่างดีงาม ตื่นเช้านั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ ใส่บาตรพระ ไปทำงาน ไปเจอพระระหว่างทางถวายน้ำ ไปทำงาน ใช้หลักธรรมในการดำรงชีวิตในที่ทำงาน เป็นกัลยาณมิตรที่ดี พอค่ำมากลับบ้าน ถือศีลถือธรรมไม่มีอบายมุข กลับบ้าน เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีไปอยู่กับลูก ค่ำมา ดูหนังดูละครก่อนนอน สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก่อนนอนนี่คือ ชาวพุทธที่แท้จริงที่ใช้ชีวิตอย่างผู้ไม่ประมาท แต่ถ้าชาวพุทธที่ใช้ชีวิตอย่างประมาทคืออะไรอะไรรู้ไหม ชาวพุทธที่ใช้ชีวิตอย่างประมาท คือชาวพุทธที่ ไม่ทำหน้าที่ของชาวพุทธ เอ่อ ถ้า โยมลุงเหลี่ยม ถ้าฟังช่วงไลฟ์สด ถ้าฟังช่วงไลฟ์สดจะไม่มีโฆษณา <laughs> แต่ถ้าฟังหลังไลฟ์สดอันนี้หลวงพ่อไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นระบบ Facebook ระบบของ Facebook ระบบ Facebook คือหลวงพ่อไม่เปิดโฆษณาไม่ให้มีโฆษณาแต่มันมันชอบหลอยระบบ Facebook มันชอบเอาโฆษณามาแอบลงอันนี้หลวงพ่อไม่รู้ แล้วโฆษณาหวยไม่หวยอันนี้ไม่รู้ผมพ่อไม่ใช่หลวงพ่อไม่ได้เป็นคนลงโฆษณา <laughs> ผู้ลงโฆษณาหรือแอบลงโฆษณาคือ Facebook ต้องไปโทษ Facebook นะโยมนะ อ่าโยม อ่ะ ถ้าฟังหลังไลฟ์สดแล้วทำไมมีหวยมาขั้นโฆษณาแล้วครับ อันนี้ไม่รู้หวยไม่หวยหลวงพ่อไม่รู้จักคำว่าหวยเพราะไม่ใช่เป็นพระให้หวยแล้วก็เป็นพระไม่เล่นหวยไม่เล่นการพนัน ระบบโฆษณานี่ มันก็จะมีโฆษณามาต่างๆนานาของ Facebook เนาะอันนี้ต้องขออภัยแต่พยายามที่จะไม่ให้มีโฆษณาแล้วนะโยมผู้ชมที่อยู่ใน YouTube รายการสดจะไม่มีโฆษณา ไม่เปิด ปิดโฆษณา ไม่เอาโฆษณาไม่เอาเงินโฆษณา <laughs> หลวงพ่อไม่ไม่รับรายได้ ไม่เอารายได้ Facebook แต่ แต่บางทีมันมีอยู่มันแอบมา <laughs> ขออภัยนะโยมโยมโยมผู้ชายคุณโยมอ่า อะไรเนี่ย คุณโยมลุงเลียมหลวงพ่อต้องขออภัยนะเพราะมันเป็นระบบ Facebook ไม่ได้เกี่ยวกับหลวงพ่อนะ